8 เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ไม่ปกติ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหาร แต่กันเอง ไม่ว่าจะเป็นนิติรัฐนิติธรรม ที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกเวลา 3 ประเด็นเป็นประเด็นหลัก ที่กำลังดำเนินเดินไปตอนนี้ นะครับและการลำพองของเขาแน่นอนฮะ นักวิเคราะห์ทุกรายทั้งนอกในประเทศยืนยันจบเร็วอย่างแน่นอนและ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทางฝั่งเพื่อไทยรัฐบาลและแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับทักษิณที่โอ้โหเขากำลังลำพองอย่างมากเลย
เวลาอยากเรียนต่อเขาเรียกว่า postdoctoral ผมก็เหมือนถูกส่งไปเรียนแต่นานไปหน่อย17 ปี ก็ อายุก็75แล้ว ตอนบินกลับมา เครื่องบินผมบินช้า กว่าจะถึงบ้านใช้เวลา6 เดือน ต้องไปแวะโรงพยาบาลตำรวจ ตอนนี้อายุ75เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะพูดเรื่อง vision หรือวิสั้นหรือวิยาวก็ไม่รู้ ก็แต่ว่าอยากจะ แชร์ให้ฟังว่า ผมลงเครื่องมาแล้วเนี่ยผมคิดยังไงผมเห็นอะไร ผมสังเกตดู คนไทยไม่ค่อยยิ้มเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะว่า หนี้สินเยอะ และโอกาส ทางเศรษฐกิจมันน้อยไป ทำให้ชีวิตมันดูไม่ค่อยมีความสุข แล้วก็
จะแก้ปัญหาให้ถาวรแล้วเขาจะเนี่ยจะได้กันหลังจากนี้เลยนะคะ
ไอ้ตรงนี้ระวังนะครับ ระวังยุบครับระวังยุบเข้ามาครับ
ตรงนั้นระวัง เจ้า
คือ
เจ้า
เรื่องเส้นทางน้ำเนี่ย น้ำมันตื้นเขิน
ค่ะ
มัน ดินมันหนักอ่ะ
เจ้า
มันต้องเอาออก
ค่ะ
ถ้ามันฮับน้ำได้น้อย
อ๋อค่ะ
น้ำได้น้อย
เหมือนเขาต้องลอกหรือว่าอ๋อค่ะ
น้ำมันก็เลยล้นมันต้องลอก เพราะว่าเวลา แหล่งต้นน้ำมาเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าเป็น
เจ้า
ดินทรายมันเซาะลง
เป็นมูลอ๋อมันเจ้า
มูลมาดินมูล
เจ้า เพราะว่ามันไหลมานี่คือเหมือนสึนามิเลยค่ะท่านเป็นน้ำปลาไหลหลาก
ยังจะแทงอยู่นะเดี๋ยวนี้น้ำแทงอยู่นะ
เจ้า แต่เจ้าฝนตกตั้งแต่ตีหนึ่งมาฝนตกนะชาวบ้านก็ต้องเฝ้าระวัง
แล้วแหล่งต้นน้ำมันอยู่ไหน
ต้น บนดอยยาวดอยผาหม่นมันลงค่ะ
มาจากฝั่งลาวอ่ะ
มาฮะมันต้นมันคือไปชนหน่อมัน
ต้นอยู่ฝั่งเฮาหรือว่า
ฝั่งเฮา เนี่ยเจ้าดอยยาวดอยผาหม่นค่ะเจ้า
โอ้อยู่ฝั่งเฮา อ๋อ
แกนติดต่อกันนะคะมันเป็นดอยมันลงมาคือทุกสายเลยจะลงมารวมน้ำหงาวค่ะเจ้ามาลงน้ำหงาวค่ะ น้ำแรงค่ะ
นะตอนนี้ที่ผมเรียนว่าลำพองทักษิณก็ลงไปพื้นที่ไปดูน้ำท่วม นะก่อนหน้านั้นก็ไปที่เชียงรายคราวนี้ก็ไปที่เชียงรายอีกไปงานแต่งงาน นะครับของลูกชายประเสริฐจันทรรวงทองที่โคราช นะครับแล้วก็มีรายงานนะครับว่ามีการ เรียกนะปลัดกระทรวงต่างๆเข้ามาพบถึงบ้านนะจากนั้นก็มีการส่งโผกระทรวงกลาโหมนะแล้วก็ ส่งโผกระทรวงมหาดไทยนะไปให้อนุทินชาญวีรกูลนะครับแล้วก็พยายามให้ เสี่ยอ้วนหรือสหายอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย ดำเนินการสู้เรื่องโผทหารให้มาอยู่ฝ่ายของตนเองให้ได้ บางคนตั้งข้อสังเกตว่าตกลงวันนี้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่ ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่าก็มีรายงานว่าจะมีการตั้งกิติรัตน์ ณ ระนอง คนของทักษิณคนของเพื่อไทย นะฮะ ไปเป็นประธานบอร์ด ธนาคารแห่งประเทศไทยนะเล่นงานผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยถึงขั้นจะปลดผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งมีความเห็น นะเรื่องของค่าเงินเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้วก็ปกป้องเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย ก็พยายามจะเดินกดทุกวิถีทางในขณะพิชัย นะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีนะก็บอกว่าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเรียนจบจากไหนมาเดี๋ยวจะเรียกมาพบหน่อยนะฮะซึ่งตอนนี้เขายืนยันที่จะมีการแจกเงิน นะครับเอาละ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นคือเขาโอ้โหลำพองเต็มที่เลย ทหาร โผก็ไม่ให้ผ่าน ส่งภูมิธรรมไปว่าภูมิธรรมสั่งได้ นะครับอย่างที่สศิวรักษ์บอกไว้สั่งได้ทำได้ทุกอย่าง นะครับทหารก็จะเอา นะฮะกลาโหมก็ส่งเพื่อนจปร10เข้าไปเป็นเลขาเป็นที่ปรึกษาของภูมิธรรม คุม กลาโหมและให้กลาโหมคุม นะเหล่าทัพอีกที เพื่อนของเขาก็มาตั้งแต่ รุ่นสมัยสุกำพล นะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รอบนึงแล้วซึ่งเป็นกองทัพอากาศนะตอนนี้ก็มาทำเรื่องของทหารตอนนี้โผทหารไม่จบ นะครับแล้วก็โผทหารก็มีปัญหาด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้บัญชาการทหารเรือเท่านั้นนะ ฮะในขณะที่เหล่าบรรดาทหารเสือพระราชาทั้งหลาย ก็ตรึงอย่างเต็มที่ นะครับซึ่งก็เขาก็พยายามดึงทุกอย่างเพื่อที่จะให้บรรดา ผู้บริหารนะคือผบ.เหล่าทัพทั้ง3เหล่าทัพเกษียณอายุราชการ นะครับจากนั้นก็จะ ประชุมสภากลาโหมใหม่ นะซึ่งตอนนี้ก็ว่าง่ายๆชิงไหวชิงพลิบกันละ นะฮะเหล่าบรรดาทหารเสือทั้งหลายของพระราชาจะถูกเสนอชื่อขึ้นมาก็ถูก สกัดขัดขวางถึงขั้นมีการเอาเรื่องเรือดำน้ำมาบีบว่าจะไม่ผ่านเรื่องเรือดำน้ำให้ นั่นคือเฉพาะในกระทรวงกลาโหมที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามีปัญหาจากตอนแรกก็ตกลงกันได้แล้วนะตอนหลังก็หักกันเลยเฉยเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งในกระทรวงมหาดไทยปรากฏว่าก็มีรายงานว่ามีการส่ง ชื่อจากทางฝั่งทักษิณเอาคนของตัวเองมาขึ้นกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดคือคุมผู้ว่าทั้งหมด อนุทินชาญวีรกูลก็จำเป็นต้องรับ ทำไมต้องรับอ๋อเพราะว่าเสด็จพี่ นะคนของเพื่อไทยเดิมเนี่ยนะ ก็ไปร้องเอาผิดอนุทิน นะครับเรื่องการทำคลาวนะครับของกระทรวงสาธารณสุข นะครับโดยร้องที่DSIนะมันก็เลยบีบกันไปบีบกันมาตอนนี้อนุทินก็จำยอม นะครับบอกของนายก็ต้องให้นาย นะครับตอนนี้ไม่ใช่แค่นั้นฮะกระทรวงต่างๆที่เป็นกำลังหลักนะครับโดยเฉพาะนะกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ตั้งคนเข้ามาเต็มรูปแบบเพราะมันเกี่ยวข้องกับเงิน นะฮะเรื่องหุ้น ชินในสมัยอดีตนะครับที่ต้องมีการยึดทรัพย์หมื่นกว่าล้านเนี่ยยังไม่ได้มีการดำเนินการเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นพยายามจะขอเงินคืน ตอนนี้พูดง่ายๆในเชิงงานสังเคราะห์เขา สุดๆนะฮะลำพองสุดๆจะแจกเงินตอนนี้พอแจกเงินปุ๊บทหารก็จะรัฐประหารไม่ได้ คุณสนจับตามองให้ดีนะฮะการลำพองเขารอบนี้โอ้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะฮะที่ผ่านมา ก็ได้กลับประเทศที่ผ่านมาก็ได้คนของตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเศรษฐาทวีสิน ที่ผ่านมานะฮะกลับมาเสร็จ ขอ พระราชทานอภัยโทษก็ได้ <coughs> ก็ได้ พระราชทานอภัยลดโทษ จาก8ปี เหลือ1ปีนะต่อมาก็ไม่ติดคุก พอไม่ติดคุกอีก นะฮะก็ต่อมาก็ปรากฏว่า อยากให้ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้สมอกสมใจ นะนั่นก็ 7-8 เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ไม่ปกติ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหาร แต่กันเองไม่ว่าจะเป็นนิติรัฐนิติธรรม ที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกเวลา3ประเด็นเป็นประเด็นหลัก ที่กำลังดำเนินเดินไปตอนนี้ นะครับและการลำพองของเขาแน่นอนฮะ นักวิเคราะห์ทุกรายทั้งนอกในประเทศยืนยันจบเร็วอย่างแน่นอนและจบไม่สวยอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน